เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในช่วงนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของ Operation บิม หรือคณะนักวิจัยของ บิม เองนะครับที่ได้ทำงานกันมาตลอดระยะเวลาช่วงหนึ่งนะครับหลายคนคงสงสัยนะครับว่ากว่าจะมาเป็น บิม ในทุกวันนี้มีที่มาอย่างไร สองสามตอนที่เราคุยกันผ่านมานะครับคงจะได้พอได้เห็นภาพรวมแล้วว่า บิม นั้นทำหน้าที่วิเคราะห์วิจัยแล้วก็ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างแต่แน่นอนครับมันย่อมมีปัญหาแล้วก็อุปสรรคซึ่งคณะ Operation บิม ของเรานั้นทำการแก้ปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้นอย่างไรกันบ้างวันนี้จะได้คุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพ ปั้นทองอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
คงต้องเรียนถามอายุของ Operation บิม
ค่ะ ก็ Operation บิม ก็เริ่มต้นราวๆกลางปีห้าหนึ่งนะคะสองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
ถึงตอนนี้ก็สามปีกว่าๆเริ่มปีที่สี่แล้วนะคะ
อืม ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยคณะนักวิจัยก็มีการทำการค้นคว้าศึกษามาก่อนหน้านั้นแล้ว
อ่า ค่ะ เราทำงานมาตั้งแต่ ถ้าจะนับตอนนี้ก็ประมาณสามสิบสามปี
โอ้โห
นะคะ ก็เริ่มต้นมานานแล้วนะคะแต่แต่ตอนนั้นมันยังไม่เป็นบิม
ครับ
มันยังเป็นมังคุด
อืม
แล้วก็สารที่เราเรียก ว่า จี เอ็ม วันตอนนั้นเราใช้คำว่า
ครับ
จี เอ็ม วัน อยู่ตลอดนะคะ
อืม
ก็อาจารย์พิเชษก็ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งได้ผลิตภัณฑ์ทางด้านเครื่องสำอางแก้สิวอะไรเงี้ยนะคะ
อืมอืมนั่นคือจุดเริ่มต้น
ค่ะนั่นคือจุดเริ่มต้น
ครับตอนนั้นเรามีนักคณะวิจัยอยู่สักกี่มากน้อยครับ
ค่ะ อ๋อก็ค่อนข้างเยอะอะค่ะก็ร่วมๆยี่สิบสามสิบคนอะไรเงี้ยนะคะคือการวิจัยนี่มันทำมาเรื่อยๆแล้วแต่สาขาที่เราจะทำนะคะมันก็จะมีทั้งด้านเคมี
อืมอืม ครับ อือฮึ ครับ
ทางด้านจุลชีวะทางด้าน ชีววิทยาเภสัชวิทยาแล้วก็ทำรวมทั้ง
อืม
toxicology ก็คือความเป็นพิษทางด้านพิษวิทยา
คือเป็นสหวิชาการ
เป็นสหวิชาการ
ซึ่งการรวมกันตรงนั้นเนี่ยในต่างประเทศเองเขาไม่ได้มีการศึกษาเรื่องของมังคุดหรือเรื่อง จี เอ็ม วัน เลยเหรอ
เออจริงๆมีค่ะก็มีที่อินเดียนะคะ
อืม
แต่ว่าการวิจัยที่อินเดียเนี่ยมันก็เหมือนกับที่เราทำที่เชียงใหม่ก็คือว่าเราทดสอบฤทธิ์ต้านการอักเสบฤทธิ์ระงับปวดอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ อืม
ซึ่งเขาก็ตีพิมพ์ไปก่อนหน้าเรา
ครับ
มันอาจจะทำไปพร้อมๆกันแต่ทีนี้พอเขาตีพิมพ์แล้วเราก็เลยไม่ตีพิมพ์นะคะ
อืมอืม อืมอืม
มันก็เลยออกมาเป็นตอนนั้นก็ออกมาแค่เป็นวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาป.โท
ครับ
แล้วก็ ทางอินเดียเนี่ยรู้สึกเขาก็ติดต่อบริษัทในยุโรปเหมือนกันนะฮะที่ว่าจะไป
อืม
ทำให้มันเป็นยา
ครับ
แต่ยังไงก็ไม่รู้ค่ะตอนหลังก็เห็นเงียบไปเลย
อืม
เงียบไปเลยแล้วก็ไม่มีข่าวคราวอะไรอีกเลย
ก็คือหายไปเลย
ค่ะจนกระทั่งอาจารย์พิเชษฐ์ทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางออกมานะคะ
ครับอืม
แต่ถ้าจะว่าไปตอนนี้ก็ยังมีคนทำวิจัยมังคุดอยู่นะแม้กระทั่งในประเทศไทยเอง
อ๋อ ครับ แต่กลุ่มเราเนี่ยจะเชี่ยวชาญที่สุดเพราะว่าสามสิบกว่าปีผมว่าไม่น้อยนะฮะอาจารย์
ก็ ก็ ค่ะคือคือจะเรียกว่าเชี่ยวชาญก็ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่าเราทำมาก่อน
ครับ
แล้วเรารู้ก่อนว่าสารในมังคุดเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
เราพบว่ามันมีแซนโทนอยู่สี่สิบกว่าตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เอาตัวที่มันมีฤทธิ์ดีออกมาใช้คือแซนโทนที่อยู่ในมังคุดเนี่ยไม่ใช่ตัวดีทุกตัว
อ๋อ ครับครับ อืม
มันอาจจะเป็นแซนโทนที่ไม่มีประโยชน์ก็มีที่มีพิษก็มี
ครับอือหือเหมือนอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่ามังคุดหนึ่งลูกเนี่ยถ้าเราจะต้องการนำมารับประทานในเชิงที่มีสรรพคุณทางยา
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ผลอย่างนั้นเสมอไป
มันมันก็ไม่ไม่ถึงกับได้ผลมันก็ให้คุณค่าทางอาหารนะคะก็จะมีพวกแป้งพวกโปรตีนอะไรไฟเบอร์อะไรอยู่ในนั้นแต่ว่าถ้าออกมาเป็น
ครับ อืม อืม
BIM เนี่ย
ครับ
ในหนึ่งแคปซูลเนี่ยมันจะเทียบเท่ากับมังคุดสี่สิบห้าผล
อืมอืมเหมือนอย่างที่เราเคยได้คุยกันนะครับเอ๊ะในต่างประเทศเขามีปลูกมังคุดไหมฮะอาจารย์
ค่ะ มังคุดนี่มันจะอยู่แถว Southeast Asia นะคะ
ครับ
แล้วก็แถบอินเดีย
อืม
ก็ ที่อื่นก็ไม่น่าจะมีเพราะอย่างอเมริกาเอาไปทำน้ำน้ำมังคุดนี่ก็เอาไปจากไทยมาเลเซียอินโดนีเซียอะไรแถวๆนี้
อ๋อก็ต้องมาเอาผลผลิตของเราไปเพราะฉะนั้นความรู้หรือว่าการเอ่อศึกษาอย่างลึกซึ้งเนี่ยก็น่าจะไม่เท่าเรา
ค่ะ ค่ะ ก็เข้าใจว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ที่อเมริกาก็มีการศึกษามังคุดเหมือนกัน
อ๋อเหรอฮะเออ
ค่ะคือเขาเอาไปเขาก็ต้องศึกษาใช่ไหมฮะ
ครับอือฮึ
มันก็มีมันก็มีออกมานะคะ
ครับและจากผลงานวิจัยของเราตรงนี้เนี่ยมีอุปสรรคมีอะไรที่เป็นข้อโต้แย้งกลับมาบ้างไหมฮะ
คือข้อโต้แย้งนี่มันคงจะไม่มีเพราะว่าอันนี้มันพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์นะ
ครับ
และผลที่เราทำการทดลองเนี่ย มันได้ผลเหมือนกับที่อินเดียเขาตีพิมพ์ไป
อืม
ซึ่งตอนนั้นพอเราจะตีพิมพ์ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าที่อินเดียเขาตีพิมพ์ก่อน
อ่ะมันจะซ้ำหัวข้อกัน
อ่ามันจะซ้ำข้อมันซึ่งอันนี้มันมันทำไม่ได้โดยจริยธรรมของนักวิจัยเราจะไม่ตีพิมพ์ซ้ำซากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อ่า ครับ
ถ้าถามว่า เชี่ยวชาญไหม มันก็แต่เราก็รู้คุณประโยชน์อะไรต่างๆของสารที่อยู่ในมังคุดเยอะนะคะ
อืมเอาว่าเชี่ยวชาญเถอะผมบอกก็ได้ฮะอาจารย์พูดเองคงลำบากใจนะฮะอ่าฮะอ่าและจากตรงนี้เนี่ยเรารู้
ค่ะ
ก็ถือว่าเรารู้มากกว่าคนอื่น มีคนที่มีข้อสังเกตหรือว่ามีตั้งข้อสงสัยรวมทั้งหนึ่งว่ามีการขัดแย้งโต้แย้งอะไรกับคณะ Operation บิม ไหม
คือ ถ้าเราจะพูดถึงมังคุดที่เรานำมาใช้เนี่ยนะคะเราทำออกมาในรูปอาหารเสริม
ครับ อืม
อันนี้มันต้องมีข้อโต้แย้งแน่ๆว่าอาหารเสริมมันให้ผลดีแค่ไหน
ครับ
แต่ก็อย่าลืมว่า สมัยโบราณเขาพูดว่ายาที่ดีที่สุดก็คืออาหาร
อืมการกินอาหารเป็นยา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่าฮะอ่าฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เข้าหลักการเดียวกัน
ค่ะ ก็เข้าหลักการ
นะฮะ
แต่ทีนี้อาจจะมีบางคนที่ไม่เชื่อถือนะคะ
ครับ
มันก็มีข้อโต้แย้งคนที่เขาค่อนข้างทันสมัยหน่อย
อืมอืม
อะไรพวกนี้เขาอาจจะถ้าไม่ได้ทดลองด้วยตัวเองเขาอาจจะไม่เชื่อ
ครับ ผมถามในเชิงเปรียบเทียบกันระหว่างเอ่อเรื่องของอาหารเสริมที่มันมีสรรพคุณทางยาซึ่งน่าจะจัดเป็นเป็นทางเลือกเป็นแพทย์ทางเลือกอีกวิธีหนึ่ง
ค่ะมันจะเป็นแพทย์ทางเลือกมากกว่าก็คือว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ย การใช้เนี่ยกว่าเราจะเห็นผลออกมามันต้องใช้เวลานาน
ครับ
แล้วอาหารเสริมเนี่ยมันไม่ใช่ยาเพราะว่ายานี่จะไปออกฤทธิ์โดยตรงต่อโรค
อาการ
ค่ะต่ออาการที่เกิดขึ้นแต่อาหารเสริมนี่มันจะไปปรับสภาพร่างกายให้เตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับโรคมากกว่า
อืม อือฮึ มันก็คือจะค่อยเป็นค่อยไป
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยมันก็ยิ่งกลายเป็นข้อข้อให้ให้สังเกตได้สองทางคือหนึ่งไหนจะเป็นทั้งแพทย์ทางเลือกด้วยซึ่งมีคนอาจจะต่อต้านละ
ค่ะ ค่ะ
สองก็คือเป็นสิ่งที่เขารู้น้อยกว่าเราเขาอาจจะยังศึกษาตามมาไม่ทันอันนี้เป็นอุปสรรคไหมครับ
ก็ไม่ถึงกับเป็นอุปสรรคนะคะ อุปสรรคที่เราเจอเนี่ย นอกจากว่าไม่เชื่อถืออันหนึ่งใช่ไหมคะอีกอันหนึ่งก็คือการเริ่มงานวิจัยเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบาก
ครับ อืม
ถ้าเราเอาผลิตภัณฑ์มาวิจัย
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่างานวิจัยที่เขาตีพิมพ์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะต้องเป็นสารเดี่ยวต้นไม้เดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเป็น
อืม
combination
รวมรวมกัน
รวมๆกันแล้ว วารสารทางวิทยาศาสตร์หลายวารสารอาจจะไม่ยอมรับแต่มันก็มีบางบางฉบับที่เขายอมรับนะคะเพราะว่า
ครับ
มันอาจจะมีบางฉบับที่เขาเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพืชสมุนไพร
อือฮึ
เพราะว่าสมัยโบราณเราก็ไม่เคยมียาแผนปัจจุบันถูกไหมฮะเราก็รัก่ษากันมาได้อย่างเมืองจีนเนี่ยใช้ใช้กันค่อนข้างเยอะเลย
ใช อือฮะ อือฮะอือฮะแต่ว่าองค์ความรู้ที่ว่าเนี่ยมันมีข้อมูลในการสนับสนุน
ค่ะอย่างของเราเนี่ยเราจะมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สนับสนุน
ครับ
คือเราไม่ได้พูดไปเรื่อยเปื่อย
อืม
อย่างเช่น ในตำรายาไทยบอกว่าตัวนี้ รักษาอาการอักเสบนะ
ครับ
เราก็ต้องไปทดสอบใช่ไหมฮะ
อือฮึ
มันมันมีข้อมูลสนับสนุนนะ
เราเคยร่วมทำงานกับนักวิจัยชาวต่างชาติหรือว่าประเทศที่เขาสนใจในผลิตภัณฑ์ตรงนี้ไหมฮะ
อาจารย์พิเชษฐ์ได้ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มากกว่านะฮะ
ครับ
เช่นผลิตภัณฑ์แก้สิวเขาก็ทำกับนักวิจัยที่เยอรมัน
อืม
นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเราจะมีผลิตภัณฑ์ อีกชุดหนึ่งที่ใช้ปรับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย
ครับ
โรคมะเร็ง
อืม
ซึ่งอันนี้ก็มีงานวิจัยร่วมกับแพทย์ ที่อเมริกา
ครับ
ที่อิตาลีแล้วก็ที่เมืองไทยเอง
อืม ก็คือสาม
สามค่ะ
ภูมิประเทศ สามภูมิภาค
ค่ะ
ร่วมกันศึกษาเรื่องนี้
ค่ะ
อ่าฮะ
คือเราจะดูว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยบิมเนี่ยจะสามารถทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเนี่ยดีขึ้นไหม
ครับ อืม
คือสามารถที่จะทำให้มี คืออยู่อย่างไม่ทรมานอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะทำให้มีชีวิตยืนยาวได้หรือไม่
ครับ อยู่ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วครับศึกษาไปถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
ก็ ตอนนี้ก็คือจำนวนผู้ป่วยอาจจะยังไม่ครบตามที่เรากำหนดนะคะ
ครับอืมอาจจะยังต้องอยู่ในระหว่างกระบวนการอยู่แต่จากตรงนี้เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ว ค่ะกระบวนการอีกอันหนึ่งที่ลำบากก็คือ การที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ในผู้ป่วยเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าผู้ป่วยยังมีทางเลือกที่จะใช้ยาได้อยู่เขาเขาเขาก็จะให้ใช้ยาอยู่
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยจะเป็นผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย
อืมอืม
นะคะ
คือไม่เสี่ยง
คือคือหมายความว่ายาอะไรก็ช่วยไม่ได้แล้ว
ครับ
ก็เหมือนกับว่าหมอให้กลับไปใช้ชีวิตจนกว่าจะ
อือฮึ
จะจากโลกนี้ไป
จะจากตรงนี้ไป
อ่า
คือผลในห้องวิจัยหรือในในห้องแลบของเราเนี่ยไม่เคยได้ศึกษาเรื่องนี้หรือเปล่าอาจารย์หรือว่า
อ่า มีค่ะเราเคยศึกษาว่าสาร จี เอ็ม วัน จากมังคุดเนี่ยนะฮะ
ครับ
สามารถที่จะไปฆ่าเซลล์มะเร็งได้แต่อันนี้มันอยู่ในหลอดทดลองคือเซลล์มะเร็งหลายชนิดทีเดียวที่ที่สาร
อืม ครับ
จี เอ็ม วัน ไปทำให้เซลล์มะเร็งตายได้
อืม
แต่มันอยู่ในหลอดทดลองเราไม่รู้ว่าในร่างกายมันจะเป็นอย่างนั้นไหม
อ๋อเพราะมันจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาร่วม
ใช่มันมีปัจจัยอะไรหลายอย่างแต่อย่างน้อยตอนนี้ตอนที่เราทดสอบระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้เราทราบว่า จี เอ็ม วัน เนี่ยหรือผลิตภัณฑ์บิมเนี่ยสามารถไปกระตุ้น
อืม
ระบบภูมิคุ้มกัน
อือฮึ
ให้ไป กระตุ้นเซลล์ สองเซลล์ก็คือ ซี ดี แปด
ครับ
T ที่เป็น ซี ดี แปด อันหนึ่งกับไปกระตุ้น natural killer cell หรือที่อาจารย์พิเชษชอบเรียกว่าเซลล์นักฆ่า
อืมเซลล์นะคะอ่าฮะ
ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งได้
อ่าฮะ
คือสองเซลล์เนี่ยจะทำหน้าที่จัดการกับเซลล์มะเร็ง
ครับ
และเราพบว่า ผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม activity หรือเพิ่มประสิทธิภาพหรือเพิ่มจำนวนของเซลล์ทั้งสองชนิดนี้ได้
อืม เราจะทราบผลเมื่อไหร่ครับ
ก็อันนี้ <laughs> คือมันมีอุปสรรคนะคะในการทำเนี่ยก็คือว่าการคัดเลือกผู้ป่วย
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาอันหนึ่ง
อ่าที่จะเข้าร่วมโครงการกับเรา
ที่ว่าที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยคือถ้าผู้ป่วยอยู่ใน stage ที่หนึ่งที่สองเนี่ยเขาก็เลือกที่จะใช้ยามากกว่าใช่ไหมครับ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่จะมาเข้าโครงการส่วนใหญ่ก็จะเป็น stage ที่สามที่สี่
อืม
แล้วก็มันจะมี ข้อแม้หลายอย่างนะคะในการที่จะทำกับคนเนี่ยทำกับมนุษย์เนี่ยนะคะเพราะว่าเขามีคณะกรรมการจริยธรรมอยู่ในแต่ละแห่ง
อืม ครับ ครับอืม
ซึ่งเราพบว่าที่อิตาลีตอนนี้เขาก็ กำลังทำเรื่องขอกรรมการจริยธรรมอยู่
อืม อืม
เหมือนกับที่อเมริกาอเมริกานี่ทำไปได้ส่วนหนึ่งแล้วนะ
ครับ ตรงนี้เป็นความลำบากใจไหมครับว่ากว่าเราจะทำความเข้าใจในเรื่องของการใช้อาหารเนี่ยแหละที่มีสรรพคุณในการรักษาเหมือนกับยา
ค่ะ มันก็ลำบากใจเพราะเราไม่สามารถบอกคนไข้ได้ใช่ไหมฮะว่า
อืม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะทำให้คุณมีชีวิตยืนยาวขึ้นนะจะทำให้คุณภาพชีวิตคุณดีขึ้นเราบอกไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ทดสอบยืนยันไม่ได้มันต้องผ่านการทดสอบก่อนถูกไหม
เออยืนยันไม่ได้ อ่าฮะอ่าฮะ
ฮะ อันนี้ก็คือความลำบากใจที่คนไข้จะต้องเป็นผู้ตัดสิน ว่าเขาจะเลือกใช้หรือไม่เลือกใช้
ครับ อือฮึ
เพราะว่าเราจะต้องอมีการเซ็นใบยินยอม
อืมนั่นคือกลุ่มของโรคมะเร็ง
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปริมาณในการรับประทานเองไม่ได้มีผล
ไม่ได้มีผลเท่าไหร่ค่ะ
ผลข้างเคียงก็ไม่มี
ไม่มีค่ะเพราะว่า อันนี้เราทราบจาก testimonial
ครับ
คือคนที่เป็นมะเร็ง แล้วเขาอาสาสมัครที่จะมาซื้อผลิตภัณฑ์กินเอง
อืม คือเรียกว่าตั้งใจ
ตั้งใจเพราะว่าเขาไม่มีทางเลือกแล้ว
อืม ครับ
พอไม่มีทางเลือกก็จะลองอีกสักอย่างจะเป็นไรไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็พบว่า
ครับอืม
หลังจากที่เขาเอาไปใช้เนี่ยคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น
ครับอืม
ซึ่งบางคนเนี่ยค่า ซี อี เอ เขาลดลงมาเท่ากับปกติเลย
อืมอืมซึ่งก็ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งซึ่งในห้องแลบเนี่ยสามารถบอกได้
ค่ะ
แต่ในในการใช้กับผู้ป่วยจริง
ค่ะ
ยังไม่ยังไม่ได้มีการพิสูจน์
ค่ะคือ
อย่างเป็นทางการ
พิสูจน์อย่างเป็นทางการยังไม่เสร็จแต่ว่าเราทำอยู่นะคะแต่ว่าจาก
ยังไม่เสร็จ อืมอืม
testimonial ที่เขาอยากจะกินเองมาซื้อกินเองแล้วเขาให้คำตอบกับเรามาเนี่ย
ครับ อืม
มันได้ผลดี
และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าภูมิคุ้มกันอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่หลายๆคนอธิบายต่อเนื่องกันลำบาก
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์ว่าลำบากไหมฮะเวลาที่จะพูดถึงภูมิคุ้มกันที่สมดุลการที่มีภูมิคุ้มกันแข็งแรงสามารถทำให้ร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ จริงๆมันก็ไม่ลำบากนะคะถ้าเราลองถามตัวเราเอง
ครับ
เราลองถามตัวเราเองไหมว่า ขณะนี้เรานั่งอยู่ในห้องเนี่ยถ้าคุณต้นติดเชื้อมาแล้วจามออกมาชิ่ว
อืม
อาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้
อาจารย์ควรจะติด
ควรจะติดคนที่นั่งอยู่ถัดไปก็ควรจะติดใช่ไหมเพราะเชื้อมันกระจายทั่วห้องฮะ
อ่าฮะ อากาศมันทั่วอ่า
แต่ทีนี้เราเคยถามไหมว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ไม่ติดอีกคนหนึ่งติด ซึ่งคำตอบของเราก็จะบอกว่าเพราะอาจารย์ร่างกายแข็งแรงอีกคนหนึ่งร่างกายอ่อนแอ
อืม อันนี้เราพูดกันอยู่ประจำ
เราพูดเป็นประจำแต่ร่างกายแข็งแรงนั้นหมายความว่ายังไง
อืม
หมายความว่าภูมิต้านทานของคุณแข็งแรงใช่ไหม
อ่าอ่า
แต่อีกคนหนึ่งภูมิต้านทานไม่ดีใช่ไหม
อ่าอันนี้มีคำใช้มานานละภูมิต้านทาน
ใช่
อ่าฮะ
ค่ะอันเนี้ย คือถ้าภูมิต้านทานเราดี
ครับ
ความหมายก็เหมือนกับที่เราพูดว่ามันเป็นภูมิต้านทานที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
อืม
ทำไมมันถึงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะว่าภูมิต้านทานเนี่ยถ้าเราเจอสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันจะจัดการทันทีมันจะตอบสนองทันทีมันก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงแต่
เออ เหมือนเหมือนเหมือนกองทัพที่ปรับปรับกระบวนทัพ
ใช่
เข้ากับข้าศึกได้
ค่ะแต่เมื่อจัดการข้าศึกแล้วเราก็ถอยกลับถูกไหม
อ่าฮะกลับมาอยู่ในสภาวะปกติ
ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นอธิบายคำว่าภูมิคุ้มกันที่สมดุลผมว่าก็ไม่ยากแล้วนะ
ก็ไม่ยากค่ะก็ไม่ยาก
เออซึ่งซึ่งจริงๆแล้วแต่ยังไม่ยังไม่ได้เป็นการยอมรับในวงกว้างเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แต่จริงๆเนี่ย ทุกวันเนี่ยถ้าเราถามตัวเองว่าเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ยังไงทั้งๆที่เชื้อโรคกระจายไปทั่วหมดเลย
ครับครับครับ
ใช่ไหมฮะ ก็เพราะเรามีภูมิต้านทานไง
อืมเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะบอกว่าที่ร่างกายเรายังแข็งแรงสามารถต้านทานโรคต่างๆได้เป็นเพราะว่าเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็ไม่ผิด
ใช่ ก็ไม่ผิด
ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอาล่ะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Operation บิม นะครับที่วันนี้มาเล่ากว่าจะมาเป็น Operation บิม ได้นั้นต้องมีการศึกษามีการค้นคว้าและที่สำคัญเลยมีผู้ที่ผ่านการทดสอบด้วยตัวของเขาเองเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังหลายๆครั้งแล้วนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จะอยู่ในอุโมงค์ที่มืดมิดแค่ไหนอย่างไร หากเห็นแสงรำไรเพียงรูเล็กๆที่ลอดผ่านอุโมงค์มา อันนั้นแปลว่าเรามีหวังที่จะสู่โลกภายนอกได้ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม อย่ายอมแพ้กับปัญหาต่างๆนานาเหล่านั้น แม้ว่าความหวังมันจะเป็นเพียงแค่แสงริบหรี่ริบหรี่แต่มันยังพอมีแสงใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ตามแสงนั้นไปเถอะครับ แล้วเราก็จะพบว่าเราอาจจะเจอความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็ได้
อืม อย่าเพิ่งไปท้อนะครับยังไงเนี่ยไปให้ถึงที่สุดก่อนรับรองว่าแสงสว่างเหล่านั้นมันอาจจะสว่างมากสว่างน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา
ใช่
ใช่ไหมครับอาจารย์
ถ้าวันนี้ยังไม่สวยก็ยังสวยได้ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดวันนี้ยังไม่สุขก็ยังสุขได้ค่ะ อย่าได้ทอดทิ้งความหวังของชีวิตเป็นเด็ดขาดนะคะ อยากจะมีความสุข อยากจะมีความสวยก็โทรมาที่ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิมเน็ต ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาก่อนนะครับ
สวัสดีครับ